สวัสดีครับ อยากรู้ลองดูได้นะครับ วันนี้จะมาพาผู้ชมนะครับไป ล้างสารกรองเรซิ่น โดยการแช่น้ำเกลือนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือบ่อดักไขมันนะครับ ผมจะ ทิ้งน้ำเกลือลงไปในบ่อดักไขมันนะครับ เพื่อไม่ให้ น้ำเกลือเนี่ยนะครับไป ส่งผลเสียกับพืชหญ้านะครับ หรือว่าผักสวนครัวที่ผมปลูกไว้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้อีกทีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เราได้ล้าง บ่อดักไขมันไปด้วยในตัวนะครับ ก็จะทำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะประกอบ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ที่ผมเตรียม ไว้แล้วนะครับ ต่อจาก กรองนะครับ กรองเรซิ่นเนี่ยไปลงบ่อ ดักไขมันนะครับ อ่า นี่เป็น ทางระบายน้ำนะครับ ผมก็ไม่ได้ทากาวนะครับ ก็ ใช้เสร็จก็ถอดเก็บเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปทำการ ปิดน้ำนะครับ ปิดน้ำที่จะเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อที่จะ ถอดเอา ตัวกรองหยาบเนี่ยออกไปล้างทำความสะอาด นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ากรองหยาบของผมดำมากนะครับ เนื่องจาก น้ำดิบที่ส่งเข้ามานั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ อันนี้ล้างทุกสัปดาห์นะครับ น้ำดำ และดูเหมือนจะมีเชื้อราด้วยนะครับ อันนี้แค่สัปดาห์เดียวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะเกิด แสดงว่ากรองผมเนี่ย น่าจะ เสื่อมคุณภาพแล้วนะครับ ควรจะต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะรู้สึกว่าจะใช้มา สามเดือนได้แล้วนะครับ สำหรับไส้กรองตัวนี้ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับ ผมก็จะนำกลับไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ทำการเปิดระบบน้ำนะครับ ให้ กลับเข้าสู่ ถังกรองตามปกตินะครับ น้ำก็ได้ เข้ามาใน ถังกรองแล้วนะครับ ทำการปิด วาล์วน้ำเข้าบ้านนะครับ เพื่อที่น้ำจะไม่ได้เติม ในแท้งนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ทำ วาล์ว ก่อนแล้วก็หลังเข้า ถังกรองนะครับ ผมปิดระบบเนี้ย น้ำมันก็ไม่เติมลงแท้งแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำไม่ได้ถูกใช้ออกไป หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปทำการ เตรียมเกลือ ผมก็ใช้ประมาณกิโลกว่าๆสองกิโลนะครับ ผมก็ใส่ บางครั้งก็ สามหอบ สี่หอบ ห้าหอบแล้วแต่นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ นะครับ เพราะว่าถ้าใส่มากกว่านี้ มันก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาดสารเรซินได้เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลืองค่าซื้อเกลือเพิ่ม ถุงเนี้ย ผมใช้ล้างมาประมาณสามเดือนแล้ว เดือนหนึ่งก็ตก สามถึงสี่ ครั้งนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่โอกาส บางทีก็อาจจะมียืดไปหน่อย แต่ว่า ก็ให้ไม่เกิน ไม่เกิน สิบห้า วัน นะครับ หลังจากที่เตรียมเกลือเรียบร้อย ก็นำสายที่จะใช้สำหรับเติมน้ำแล้วก็ดูดน้ำเกลือเนี่ยมาใส่ไว้ในกระมังก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปทำการ ล้าง สารกรองเรซินนะครับ ก็คือเราจะไปทำการแบ็กวอช เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ใน ถังกรองของเราออกก่อนนะครับ ก็หมุนมาที่แบ็กวอชนะครับ ก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ปล่อยให้ น้ำเนี่ย ทำความสะอาดนะครับ สิ่งสกปรกที่อาจจะปนอยู่กับเรซินนะครับ พวกฝุ่นตะกอนอะไรต่างๆนะครับ ในขณะเดียวกันผมก็ ใช้น้ำตัวเนี้ยนะครับ ล้าง สิ่งสกปรกที่อยู่ใน บ่อดักไขมันนะครับ ก็ ถือว่าสัปดาห์หนึ่งเราก็ได้ล้างบ่อดักไขมันนะ มันก็จะไหลออกไป พอ สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ ให้กลับมาที่ หัวพวงมาลัยนะครับ แล้วหมุนพวงมาลัยนะครับ ให้ลูกศรชี้ไปที่ Brine Refill นะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำที่อยู่ในถังกรองของเรานะครับ ก็จะเติมไปที่ถังน้ำเกลือหรือว่ากระมังน้ำเกลือของเรา เพื่อที่จะทำการละลายเกลือ มันก็จะค่อยๆเติมไปช้าๆนะครับ เกลือของเราก็จะละลายไปพอดี แต่ของผมเนี่ยมันกระมังมันเล็กนะครับ ยังไม่ทันจะละลายนะครับ เราต้องใช้มือช่วยคนหรือเอาตะแกรงมาร่อน เพื่อให้มันละลายได้เร็วขึ้นนะครับ ครับ แล้วก็ในเกลือเนี่ยอาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับ เราก็พยายามหาอะไรตักออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันไปสะสมอยู่ในสารกรองเรซินของเรานะครับ อันนี้น้ำเต็มนะครับ แต่เกลือยังละลายไม่หมดนะครับ ผมจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เกลือละลายนะ ผมก็เอามาไว้ที่ service นะครับ นอกจากเนื่อง เนื่องจากว่าเราปิดน้ำเข้าบ้านแล้วนะครับ ปิดน้ำเข้าบ้านแล้ว น้ำก็จะไม่ไหลผ่านนะครับ น้ำก็จะไม่ไหลผ่าน แล้วก็ไม่ไม่มีการเติมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวน้ำเกลือจะล้นลงในสนามหญ้านะฮะ แต่ถ้าเกลือละลายนะครับ เราก็จะไปเติมเกลือ เติมเกลือนะครับ เข้าไปแช่ไว้ในถังนะครับ เพื่อล้างเอาหินปูนออกหมุนจากที่ service นะครับ service นี่ก็คือจริงๆคือน้ำเข้าบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เปิดระบบน้ำก็จะไม่เข้านะครับ คราวนี้เราจะมาที่ Brine Flow นะครับ เพื่อเพื่อให้ดูดน้ำเกลือนะครับ ดูดน้ำเกลือเข้าไปในครับ หลังจากที่ดูดน้ำเกลือจนหมดถังแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปปรับหัวพวงมาลัยหมุนมาไว้ที่ service นะครับ เพื่อทำการแช่น้ำเกลือไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการล้างน้ำเกลือออกนะครับ โดยการหมุนไปที่ backwash นะครับ น้ำเกลือที่อยู่ในถังเนี่ยก็จะถูกล้างออกไปนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าน้ำเกลือเนี่ยออกจากถังกรองเรซินของเราหมดแล้วนะครับ ก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราไปเอาน้ำที่ระบายออกตรงเนี้ยมาชิมนะครับ ถ้าไม่เค็มแสดงว่าเกลือได้ออกจากถังเรซินของเราหมดแล้ว ในขณะที่ล้างน้ำเกลือนะครับ เราก็อาจจะหมุนสลับนะครับ ไปที่ pass by ตรงนี้นะครับ สลับกับ backwash เพื่อให้น้ำเนี่ยไปกวนสารกรองเรซินนะครับ ให้สิ่งสกปรกหรือว่าหินปูนรวมถึงน้ำเกลือเนี่ยออกจากตัวสารกรองเรซินได้หมดจดนะครับ เมื่อชิมแล้วว่าน้ำเริ่มไม่เค็มแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ากระบวนการเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ หมุนหัวพวงมาลัยกลับมาที่ service เพื่อใช้น้ำตามปกตินะครับ จะเห็นว่าถังดักไขมันของผมนี่สะอาดเลยนะครับ ก็ถือว่าทำงานเดียวได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ หรือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ในวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ